ผลงานนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านสังคม มีจำนวน ยี่สิบ ผลงาน ได้แก่ หนึ่ง ผลงานธัญโอสถ ข้าวหอมยั่งยืน เป็นรูปแบบการส่งเสริมธุรกิจต้นแบบเพื่อสังคม ในการแปรรูปข้าวกล้องหอมมะลิออร์แกนิก มาเป็นข้าวต้มพร้อมรับประทาน มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ด้วยการรวมกลุ่มชาวนาเกษตรอินทรีย์ ปลูกข้าวกล้องหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ตามมาตรฐานสากล ให้คงความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ผ่านการเก็บเกี่ยวและแปรรูปข้าวในสุขภาวะที่เหมาะสม ทั้งการบ่ม การสี และการจัดเก็บ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กลุ่มชาวนาเกษตรอินทรีย์ สามร้อยแปดสิบ ครัวเรือน และส่งเสริมให้ข้าวหอมมะลิไทย มีอัตลักษณ์ในความหอม นุ่ม อร่อย เป็นที่ยอมรับในระดับสากล สร้างยอดขายได้มากกว่า สิบหก ล้านบาทต่อปี สอง ผลงานผลิตภัณฑ์แป้งข้าวไทย ตราปลาแฟนซีคาฟ เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับวงการขนมและเบเกอรี่ ที่ใช้วัตถุดิบจากแป้งข้าวของไทย เกิดจากแนวคิดการยกระดับแป้งข้าวไทยสู่ความยั่งยืน ตลอดห่วงโซ่คุณค่าของธุรกิจ จากกลุ่มเกษตรกรปลูกข้าว โรงสีผู้รวบรวมวัตถุดิบ โรงโม่แปรรูปข้าว และผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์แป้งข้าวเหนียวดำ แป้งข้าวหอมมะลิ แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ และแป้งทอดกรอบสูตรปราศจากกลูเตน ที่ให้ความกรอบยาวนานกว่าแป้งชนิดอื่น เพิ่มมูลค่าการแปรรูปแป้งข้าวจากกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เป็น แปดสิบ บาท สร้างยอดขายได้ สิบแปด ล้านบาทต่อปี สาม ผลงาน Herb Starter แพลตฟอร์มพัฒนาชุมชน และตลาดสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ เป็นสื่อกลางช่วยเกษตรกรในการพัฒนาธุรกิจ สร้างตลาดให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยน และแปรรูปสินค้าชุมชน สร้างอาชีพและรายได้ ให้เกษตรกรและชุมชนกว่า สามสิบ ชุมชน โดยนำความต้องการของตลาดไปช่วยกำหนดทิศทางในการพัฒนาสินค้า มุ่งเน้นให้ผู้บริโภคทราบถึงคุณค่าและแหล่งที่มาของสินค้า ลดการแข่งขันเรื่องราคา ทำให้ชุมชนมีรายได้ไปต่อยอดในการพัฒนาธุรกิจด้านอื่นๆ รวมถึงสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน เป็นเงิน สิบแปด ล้านบาทต่อปี สี่ ผลงาน Space Walker อุปกรณ์ช่วยฝึกเดิน พร้อมระบบพยุงน้ำหนักบางส่วน เป็นอุปกรณ์ช่วยฝึกเดิน สำหรับผู้ป่วยหลังการกายภาพบำบัด ผู้ป่วยที่มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง รวมถึงผู้สูงอายุ มีการออกแบบและพัฒนาระบบกลไกพยุงน้ำหนักแบบไดนามิก ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสองอุปกรณ์ คืออุปกรณ์ช่วยจัดท่าทางการเดินของขา และอุปกรณ์ยกตัวผู้ป่วย และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อขา การยืนทรงตัว รวมถึงการเดินให้ฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้น ห้า ผลงานรายได้ เทคโนโลยีการย้อมผ้าที่ไม่ใช้น้ำ และไม่ต้องใช้สารเคมีช่วยย้อม เป็นการพัฒนากระบวนการย้อมสีผ้าที่ไม่ใช้น้ำ จากเดิมการย้อมเสื้อหนึ่งตัวใช้น้ำสูงถึง ยี่สิบห้า ลิตร เปลี่ยนเป็นการใช้เทคโนโลยีคาร์บอนไดออกไซด์ นำสีไปจับกับโครงสร้างผ้า และร่นกระบวนการย้อมผ้าออกมาแห้งเลย ไม่ต้องมีน้ำเสียไปบำบัดต่อ สามารถควบคุมความเข้มของสีให้เป็นไปตามต้องการได้ อีกทั้งคาร์บอนไดออกไซด์และผงย้อมจะสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถผลิตและจำหน่ายให้กับแบรนด์ชั้นนำระดับโลก สร้างยอดขายมากกว่า สามร้อย ล้านบาทต่อปี หก ผลงาน ดร.เอ็น เมดิเจล เจลยางพารากระจายแรง ป้องกันแผลกดทับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากโพลียูรีเทนเจล ห่อหุ้มด้วยยางพาราปรับโมเลกุล มีความยืดหยุ่นสูง ลดโอกาสการเกิดแผลกดทับได้ทัดเทียมวัสดุนำเข้า มีงานวิจัยรองรับผลิตภัณฑ์ มีหลายรูปแบบเพื่อตอบโจทย์ในการรองรับอวัยวะต่างๆ สามารถพัฒนารูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย เช่น เบาะรองนอนที่ใช้ร่วมกับเตียง สร้างยอดขายได้ สิบ ล้านบาทต่อปี ช่วยเพิ่มจำนวนการใช้น้ำยางจากเกษตรกรได้มากกว่า สอง ตันต่อปี เจ็ด ผลงานพินซุกสโตร์ แพลตฟอร์มบริหารวัตถุดิบฮาลาลครบวงจร เป็นแพลตฟอร์มที่ได้มาตรฐานและถูกหลักศาสนา เน้นจำหน่ายสินค้าอาหารฮาลาลแช่แข็ง อาหารสดและอาหารแปรรูป สามารถบริหารจัดการผลิตและส่งมอบสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีบริหารจัดการข้อมูลที่สามารถนำมาประมวลผล เพื่อทำให้เข้าใจพฤติกรรมและความต้องการของลูกค้า ช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ผลิตเข้าถึงตลาดได้ง่ายขึ้น ลดการสูญเสียของสินค้าและปริมาณการจัดเก็บที่มากเกินไป สร้างอาชีพและกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนผู้ผลิตและโรงงานผู้ผลิต ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ได้มากกว่า ห้า ล้านบาทต่อปี แปด ผลงาน ยู ที ดี อาร์ เอฟ โมเดลธุรกิจยกระดับข้าวไทยไร้มอด รูปแบบธุรกิจส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าข้าวไทยไร้มอด ภายใต้โครงการลานนา สี่จุดศูนย์ ด้วยการใช้เทคโนโลยีคลื่นความถี่วิทยุ ยู ที ดี อาร์ เอฟ สามารถกำจัดมอดและไข่มอดที่ปนเปื้อนอยู่ภายในข้าว ในระยะเวลาอันสั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยสร้างประโยชน์แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในห่วงโซ่อุตสาหกรรมข้าว ช่วยเพิ่มมูลค่าข้าว ลดการใช้สารเคมีในโรงสีสหกรณ์ และเพิ่มทางเลือกแก่ผู้บริโภคในการรับประทานข้าวที่ปราศจากสารเคมีตลอดกระบวนการ สร้างยอดขายได้ สิบเจ็ด ล้านบาท สร้างรายได้แก่เกษตรกรกว่า สองร้อย ครัวเรือน เป็นเงินกว่า สามจุดหก ล้านบาทต่อปี เก้า ผลงาน เมดิจูส พลัส ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทดแทนยาปฏิชีวนะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในธุรกิจการเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่ ใช้เทคโนโลยีในการนำส่งยาระดับอนุภาคนาโน เพื่อสร้างสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ของไก่ ใช้ทดแทนยาปฏิชีวนะที่แก้ปัญหาเชื้อดื้อยา และเชื้อซาโมเนลลาที่เป็นปัญหาอุตสาหกรรมฟาร์มเลี้ยงไก่ โดยการคัดเลือกองค์ประกอบที่เป็นสารประกอบจากสารสกัดจากน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันโหระพา และน้ำมันออริกาโนเป็นสารประกอบ เป็นยาธรรมชาติให้สารสำคัญออกฤทธิ์โดยตรงที่อวัยวะเป้าหมาย ช่วยให้ไก่เจริญเติบโต ผู้บริโภคปลอดภัย ปลอดจากสารตกค้าง สิบ ผลงานออเทล่า ผลิตภัณฑ์เจลแต้มสิวจากสารสกัดบัวบกออร์แกนิก เกิดจากการทำธุรกิจแบบ ซี เอส วี หรือ Creating Share Value ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะกลับไปส่งเสริมการปลูกสมุนไพรอินทรีย์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วยสร้างอาชีพให้เกษตรกรอย่างยั่งยืน ด้วยการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน สาม กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มเกษตรกร มีหน้าที่ผลิตบัวบกแบบเกษตรอินทรีย์ และทีมนักวิทยาศาสตร์ทางเคมีและเภสัช ทำหน้าที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ และผู้ประกอบการทำหน้าที่นำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาด สิบเอ็ด ผลงานปาริโกะ ชาเขียวอบกรอบที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และความหอมของใบชา กรอบ อร่อย พร้อมทาน เกิดจากแนวคิดการสร้างความยั่งยืนให้ชุมชนชาวเขาบนพื้นที่ป่าต้นน้ำจังหวัดเชียงใหม่ โดยสานต่อแนวทางโครงการพระราชดำริ ส่งเสริมการปลูกและดูแลชาป่าอัดสำบนพื้นที่เกษตรอินทรีย์ และนำผลผลิตของเกษตรกรชาวเขา คือยอดอ่อนใบชาสามใบมาแปรรูปด้วยนวัตกรรมขจัดคาเฟอีนออกแต่ยังคงคุณประโยชน์หลักในใบชาอย่างครบถ้วน สามารถเก็บได้นานหนึ่งปี โดยไม่ใช้วัตถุกันเสีย สร้างยอดขายได้มากกว่า เจ็ด ล้านบาทต่อปี ช่วยให้เกษตรกรชาวเขา สองร้อย ครัวเรือน มีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครัวเรือน สิบสอง ผลงานบีมูลเจล เยลลี่สำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาการกลืน เป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเยลลี่พร้อมรับประทานทดแทนมื้ออาหาร สำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาการกลืน มีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย และมีเนื้อสัมผัสนุ่มลื่น กลืนง่าย ให้พลังงาน สามสิบ แคลอรี่ต่อถ้วย พร้อมทั้งเสริมแคลเซียมจากนมและโอเมก้า สาม รวมทั้งวิตามินแร่ธาตุอีกหลายชนิด ไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลและวัตถุกันเสีย สิบสาม ผลงานไบโอเซอร์กิต ระบบบำบัดน้ำเสียด้วยเทคโนโลยีวงจรไฟฟ้าชีวภาพ เป็นระบบบำบัดน้ำเสียด้วยวงจรไฟฟ้าชีวภาพ ประยุกต์มาจากเทคโนโลยีทางชีวเคมีไฟฟ้าของเซลล์จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยประหยัดพลังงาน ปลอดสารเคมี กากตะกอนต่ำ ใช้พื้นที่น้อย ใช้งานง่าย น้ำใส ไร้กลิ่น สามารถบำบัดน้ำเสียได้ทั้งสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ในระบบเดียว ไม่เกิดแก๊สมีเทนและแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ เพิ่มคาร์บอนเครดิต ลดค่าการใช้พลังงานไฟฟ้า และสารเคมีในการกำจัดตะกอนได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ ผลงานปูฉาย ห่วงโซ่แห่งความห่วงใย ผลิตภัณฑ์ปูเค็มอนามัยที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านในการถนอมอาหาร ในรูปแบบของศูนย์การเรียนรู้เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์องค์ความรู้ต่างๆ ให้กับชุมชน แปด ชุมชนกว่า สองร้อย ครัวเรือน มีการถ่ายทอดกระบวนการฉายรังสีอาหารตามมาตรฐานสากล เพื่อทำลายปรสิต พยาธิ และจุลินทรีย์ที่อาจก่อให้เกิดโรค พร้อมยกระดับปูเค็มให้มีมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค โดยรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร ผ่านห่วงโซ่แห่งความห่วงใย เชื่อมโยงทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และสามารถนำไปต่อยอดได้อย่างยั่งยืน สิบห้า ผลงาน Heart and Hands ผลิตภัณฑ์จากเศษไม้สัก เป็นงานสร้างสรรค์คุณค่าจากเศษไม้สักให้ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน เกิดจากแนวคิด Circular Economy โดยการนำเศษไม้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ที่เหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มาแปรรูปเป็นของใช้และของตกแต่งบ้านร่วมสมัย งานไม้ทุกชิ้นผ่านการฆ่าเชื้อราด้วยการอบแห้ง และเคลือบผิวด้วยสารฟู้ดเกรด ช่วยลดการตัดต้นไม้ใหญ่ และเพิ่มมูลค่าให้แก่เศษไม้สักไทย สร้างอาชีพให้แรงงานในท้องถิ่น สิบหก ผลงานตานีสยาม นวัตกรรมราชินีกล้วย เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์จากองค์ความรู้ ภูมิปัญญา และวิถีวัฒนธรรมไทย ที่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านช่างสกุลบายศรี จังหวัดราชบุรี เพื่อสร้างแผ่นหนังธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่ใช้แนวคิด Circular Economy นำวัสดุเหลือทิ้งจากต้นกล้วยตานี มาเพิ่มมูลค่าเป็นวัสดุแผ่นหนัง มีการพัฒนาสูตรสารสกัดจากน้ำยางกล้วยตานี ผ่านขบวนการอัดรีดด้วยความร้อน มีคุณสมบัติเทียบเท่าแผ่นหนังทั่วไป ผิวสัมผัสนุ่ม ยืดหยุ่นและทนทานต่อการใช้งาน และใช้ทดแทนหนังสัตว์ ในการนำมาผลิตเป็นสินค้าแฟชั่นได้หลากหลายรูปแบบสำหรับตลาดส่งออก สิบเจ็ด ผลงานคิโควา เครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัส ปลอดภัยต่อผู้ใช้ เป็นผลงานวิจัยจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หรือมอ ร่วมกับบริษัท Master Lab Inter Corporation จำกัด ที่พัฒนาเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อ ด้วยเทคโนโลยี อิเล็กโทรลิซิส โดยใช้น้ำและเกลือ ผลิตกรดไฮโปคลอรัส ได้รวดเร็วปริมาณ หนึ่ง ลิตรต่อนาที อีกทั้งเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน เพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดียิ่งขึ้น ลดต้นทุนการผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อ ซึ่งถูกกว่าการใช้แอลกอฮอล์ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่า สิบแปด ผลงาน Local Alike แพลตฟอร์มเชื่อมคุณค่าการท่องเที่ยววิถีชุมชน เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้แนวคิดธุรกิจเพื่อสังคมด้านการท่องเที่ยว สร้างมูลค่าเพิ่มให้ชุมชนยั่งยืน ด้วยการบริหารการท่องเที่ยวในรูปแบบที่มีชาวบ้านเป็นศูนย์กลาง นำเสนอมุมมองการท่องเที่ยววิถีไทยที่แตกต่าง และมีเอกลักษณ์ที่สอดคล้องกับชุมชน ด้วยการทำงานร่วมกับผู้คนในท้องถิ่นต่างๆ ช่วยส่งเสริมด้านอาชีพ ให้ชุมชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวตามรอยวิถีชุมชนดั้งเดิม และภูมิปัญญาท้องถิ่น กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ชุมชน ใน สี่สิบหก จังหวัด เผยแพร่ไปสู่สายตานักท่องเที่ยว โดยการพัฒนาชุมชน และดูแลด้านสิ่งแวดล้อมไปควบคู่กัน สิบเก้า ผลงาน Micro Station ตู้เติมน้ำมันชุมชน เป็นรูปแบบการให้บริการตู้เติมน้ำมันอัตโนมัติ โดยการใช้ ไอ โอ ที เข้ามาช่วยบริหารจัดการ มีบริการเสริมเรื่องการเติมเงิน ชำระบิลค่าน้ำ ค่าไฟ เติมเงินใน wallet ด้วยตนเอง มีระบบเช็คยอดขายรายวัน แจ้งเตือนปริมาณน้ำมันคงเหลือ แจ้งเตือนเมื่อตู้มีปัญหาผ่านโทรศัพท์มือถือ ลูกค้าสามารถสะสมคะแนนทุกครั้งในการเติม เพื่อแลกกับการเติมเงินหรือเติมน้ำมันฟรี สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน สามพัน ครัวเรือน เป็นเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านบาทต่อปี ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นได้เพิ่มขึ้น และ ยี่สิบ ผลงานทาอีส ผลิตภัณฑ์จากระบบรีไซเคิลเศษหนังวัวเหลือทิ้ง เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มจากเศษหนังวัวเหลือทิ้ง ภายใต้แนวคิด Circular Economy ด้วยการออกแบบและพัฒนาระบบรีไซเคิล ทำให้เกิดวัสดุหนังผืนใหม่ที่มีสีสันและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับนำมาใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง และวัสดุสำหรับงานออกแบบตกแต่งภายใน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการทิ้งเศษหนังมากกว่า หกสิบ ตันต่อปี และเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน จากการจ้างงานฝีมือขึ้นรูปผลิตภัณฑ์มากกว่า เจ็ดสิบ ครัวเรือน